บทสาธยายเรื่อง ธาตุสูตร ฉันทราคะ สนิมที่เกาะกิน อิฐก้อนแรก แห่งสังสารวัฏ ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย ขันธวารวรรค กิเลสสังยุต ในย่อหน้าที่ห้าร้อยหก เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ เราจะมาพิจารณาสนิมของจิตกันต่อ ในธาตุสูตร เป็นพระสูตรที่เก้าแห่งกิเลสสังยุต พระสูตรนี้ได้นำเราดำดิ่งลงสู่รากฐานที่ลึกซึ้งที่สุด ชี้ให้เห็นสนิมที่เกาะกินอยู่กับวัตถุดิบที่ใช้ก่อร่างสร้างชีวิต และโลกทั้งใบ คำว่าธาตุหมายถึงสิ่งที่ทรงไว้ซึ่งสภาวะของตนเอง มันคือองค์ประกอบพื้นฐานของรูปธรรมและนามธรรม ณ พระนครสาวัตถี พระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงธรรม เพื่อทำลายความยึดมั่นในแก่นสารของชีวิต พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในปฐวีธาตุนี้เป็นอุปกิเลสแห่งจิต ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในอาโปธาตุ ในเตโชธาตุ ในวายโยธาตุ ในอากาสธาตุ และในวิญญาณธาตุ นี้เป็นอุปกิเลสแห่งจิต ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อใดแล ภิกษุละอุปกิเลสในฐานะหกนี้ได้ เมื่อนั้นจิตของเธอย่อมเป็นจิตน้อมไปในเนกขัมมะ อันเนกขัมมะอบรมแล้ว ควรแก่การงาน ปรากฏในธรรมที่พึงทำให้แจ้งด้วยอภิญญา หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ หนึ่ง การเสพติดในร่างกายนี้ ฉันทราคะในธาตุสี่คือดิน น้ำ ไฟ ลม ก็คือความกำหนัดพอใจในร่างกายของตนเองนั่นแหละ เราพอใจในความแข็งแกร่งของกระดูกและกล้ามเนื้อ นั่นคือฉันทราคะในปฐวีธาตุ เราพอใจในความชุ่มชื้น มีน้ำมีนวลของผิวพรรณ นั่นคือฉันทราคะในอาโปธาตุ เราพอใจในความอบอุ่นของร่างกาย นั่นคือฉันทราคะในเตโชธาตุ เราพอใจในลมหายใจที่ทำให้เรามีชีวิต นั่นคือฉันทราคะในวายโยธาตุ ความยึดมั่นว่าร่างกายนี้เป็นของเรา นี่เองคือเครื่องเศร้าหมอง ที่ทำให้เราต้องทุกข์ร้อน เมื่อมันแก่เจ็บและตายไป สอง ทำลายที่มั่นสุดท้ายของอัตตา จุดที่ลึกซึ้งที่สุดของพระสูตรนี้ คือการที่พระองค์ทรงนำเอาวิญญาณธาตุ คือธาตุรู้ มาวางไว้ในระดับเดียวกับธาตุดิน ปุถุชนจำนวนมาก เมื่อคลายความยึดมั่นในกายได้แล้ว ก็จะมายึดมั่นในตัวรู้แทน โดยเข้าใจว่านี้คือตัวตนที่แท้จริง แต่พระพุทธองค์ทรงทำลายที่มั่นนี้ลงอย่างสิ้นเชิงโดยประกาศว่า ฉันทราคะในวิญญาณธาตุก็เป็นอุปกิเลสเช่นเดียวกัน การกำหนัดพอใจในสภาวะแห่งการรับรู้ การหลงไหลในธาตุรู้ที่สว่างไสวก็ยังคงเป็นสนิมที่ทำให้จิตเศร้าหมอง และยังคงต้องเวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏ สาม อิสระด้วยธาตุตมนสิการ การละฉันทราคะในธาตุคือการเจริญธาตุตมนสิการ คือการใช้ปัญญา พิจารณาแยกแยะชีวิตนี้ คืนสู่สภาพดั้งเดิม เห็นว่าผม ขน เล็บ ฟัน หนัง ก็เป็นเพียงธาตุดิน ที่ยืมมาจากโลก เห็นว่าเลือด น้ำเหลือง น้ำตา ก็เป็นเพียงธาตุน้ำที่ยืมมาจากโลก และเห็นว่าธาตุรู้ ก็เป็นเพียงธรรมชาติอย่างหนึ่ง ที่เกิดขึ้นเพราะมีเหตุปัจจัย ไม่ใช่ตัวตนของใคร เมื่อปัญญาเห็นแจ้งเช่นนี้ ความกำหนัดพอใจในความเป็นเราก็จะคลายลง จิตจึงเป็นอิสระ น้อมไปสู่เนกขมะ และควรแก่การงาน คือพร้อมที่จะก้าวเดินบนอริยมรรคสู่พระนิพพาน ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร